สวัสดีครับผมพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับนี่วันนี้นะครับพี่รัฐจะมา ผัดกะเพราหมูสับนะครับครั้งแรกนะครับ จะลองทำผัดกะเพรากันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำที่พี่จะทำมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับนี่ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร ตำกระเทียมนะครับกับพริกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำการผัดนะครับผมโอเคครับ พอกระทะร้อนนะครับผม ก็ทำการ เอาพริกกับกระเทียมที่เราผัดนะครับที่เราตำนะครับลงไปเลยครับนะครับ ต้องทำเร็วๆหน่อยนะครับ โอ้ไฟหมดแล้วครับ จากนั้นนะครับใส่หมูลงไปครับ หมูละครึ่งโลนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ หอมอยู่เด้อ สาเหตุที่ต้องมาทำผัดกะเพราเองนะครับเพราะว่าหนึ่งคุณแม่เขาเสียแล้วนะครับเราไม่มีใครทำกับข้าวให้เรากินนะครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือแม่ค้าใจร้ายมากนะครับ สั่งผัดกะเพราทีไรนะครับได้นิดเดียวนะครับแล้วข้อสำคัญก็คือให้ใบกะเพราพี่ไม่ถึงสี่ใบนะครับ ให้ใบกะเพราพี่ไม่ถึงสี่ใบนะครับ ก็เลยโมโหต้องมาทำเองนะครับ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เติมน้ำน้ำลงไปหน่อยนึงเวลาทำนะครับ นี่นะ เวลาผัดนะแม่เคยบอกว่าให้เติมน้ำลงไปหน่อย น้ำนี่คือน้ำล้างครกนะครับ เอาหน่อยแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้หมูสุกเข้าที่สักนิดนึงก่อนนะครับ หมูเราเยอะ นะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะครับอ่าพอหมูเริ่มสุกอย่างนี้นะครับเราก็ทำการปรุงรสได้เลย ก่อนอื่นนะครับพี่จะใส่รสดี รสดีนะครับ หนึ่งช้อนตรงนี้นะ ช้อนชาครึ่งนะครับ จากนั้นน้ำตาลครับผม น้ำตาลนะ ผัดกะเพราเราออกหวานนิดนึงน้ำตาลหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็แล้วแต่เด้อ แล้วก็น้ำมันหอยครับผม ประมาณนี้นะครับ เราใส่น้ำตาลไปแล้ว แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ อร่อยหรือเปล่า อันนี้ครับ มันก็ผัดให้มันเข้ากันนะครับ ผัดกะเพราจะออกมีน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าแล้วถ้าคนชอบนะครับพี่ชอบผัดแบบมีน้ำนะครับเขาชอบกินน้ำมัน คุณคิดว่ามันไม่หอมคุณก็ ต้องโรยน้ำปลาไหม โรยน้ำปลานิดนึงครับเพื่อความหอม เริ่มเริ่มมาเลยนะครับ อยากได้สีสันนะครับผมก็ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงนะครับ ซีอิ๊วดำไม่ต้องมากนะครับใส่เดี๋ยวพอประมาณ ดำเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สีมาแล้วครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับรสชาติแล้วนะครับ พอมันเข้าที่นะครับแล้วก็ทำการ ปิดไฟครับ แล้วก็โรยใบกะเพราลงไปเลยอ่า เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ หอมอยู่นะครับ นี่ครับหลังจากเราผัดเสร็จนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะทำการชิมก่อนนะครับ ใช้ได้ครับผมโอ้ไม่น่าเกลียดนะครับรอบนี้นะครับโอเคครับนี่ผัดกะเพราครั้งแรกนะครับรสชาติใช้ได้ครับผมโอเคไปกินข้าวกันครับ ใครว่างๆก็หาผัดทำกันได้นะครับ เมนูง่ายๆนะครับประจำบ้านไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะครับ เราทำเองได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกะเพราหมูสับไปด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ